ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ High Roller นะครับ แต่วันนี้เขาย่นระยะเวลาเพราะว่าโต๊ะไม่พอ main event แล้วก็น่าจะเป็น Structure Turbo นะครับ เดี๋ยวเล่นนี่จบแล้วไปปาร์ตี้แล้วครับ ไป มาดูว่าเราจะได้เงินก่อนไปปาร์ตี้หรือเปล่า Hey ลุนลุน
All the best. See you in final.
You too. อ้าว hello here. Yeah. Hand นี้เป็น hand ที่น่าสนใจครับ เป็น hand multi-way pot ผมเลือกที่จะ Open Raise 2x ครับ จาก Early Position แล้วก็จริงๆ เนี่ยอาจจะมีคน call มาประมาณ 4 way นะครับ แต่ว่ากล้องอาจจะได้ไม่ได้ตัดโดนนะครับ Preflop เข้ามา 4 คน โอเคครับ pot ตรงกลางมี 13,500 big blind 1,500ครับ ก็ flop เปิดมาเป็น A Jack 3 Flush Draw คือตอนนี้เรามี A นะครับ เราก็เป็น multi way pot คือถ้าเป็น A เล็กตรงนี้ผมอาจจะเช็ค แต่ด้วยความที่ผมเป็น A ใหญ่ คือผมมี A King Top Pair Top Kick นะครับ ผมเริ่มยิงนะครับ ที่ใหญ่นิดนึง เพราะว่าตรงนี้เราอยากให้คนที่จริงๆ 4 คนผมค่อนข้างเชื่อเลยว่ามีคนที่มี flush draw อยู่แน่นอน ก็เลยคิดว่าอยากจะยิงใหญ่ๆ เพื่อขอให้คนที่มี flush draw call นะครับ แล้วก็มี call จริงๆ ทั้งหมด call 3 คน ก็คิดว่าคนหนึ่งมี flush draw อยู่แล้ว ถ้าตก flush ผมยอมนะครับ แต่ turn ตกเป็น8 diamond นะครับ คือผมมี A King diamond หมายความว่าตอนนี้ผม top pair top kick flush draw ตรงนี้คือเราพยายามอยากให้คนที่มี flush draw flop call มาเพิ่มนะครับ แล้วเราก็ไม่ค่อยกลัวอะไรด้วย เพราะเรา top pair top kick ตก king มาเราก็เล่นได้นะครับ แต่คิดว่า hand เนี้ยถ้าตกหัวใจอะยอม ตัวก็ bet ของเงินครับ bet ไม่ได้ใหญ่มาก bet ไม่ถึง 50%ครับ ก็คือกะว่าให้เขาซื้อต่อเลยอะแต่เรากะว่าถ้าเขาติดหัวใจมาเราจะยอมจริง ๆ ก็มีคนนึงคิดนะครับ คือเขาพยายามมองชิปผมน่าจะคิด odds อยู่ แล้วก็ call นะครับ อีกคน call คือถ้าสมมติริเวอร์ตกอ่ะเนี่ย call กันหมดอ่ะถ้าริเวอร์ตกมายอม อ้าวริเวอร์ตกมาเป็น queen diamond นะครับทำให้ผม complete flush ผมเป็น nut นะตอนนี้ ก็เล่นง่ายแล้วครับ คือถ้าตก flush นู้นอ่ะยอม อันนี้ตกเราเป็น nut เผื่อมีคน draw backdoor มาเหมือนกัน ผมก็ in นะครับ กะได้เต็มกินเต็มเต็มก็มีคุณลุง snap call นะครับ ก็เขาเปิดมา queen 10ผมแอบงงนิดนึงว่าเขามีแค่ queen เดียวที่ริเวอร์นะครับ แต่ผม bet 3 street เลย เขาอาจจะคิดว่าผมมี flush draw ได้อะไรได้ แล้วก็ miss เขา call ด้วย pair เดียว เราเจอช่วงเครียดมาเยอะแล้วนะครับ ก็มาพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันบ้าง มาถึงช่วงเวลาที่สบายตากันบ้างครับ Lady Event เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจมากๆ ไม่ใช่เพียงแค่โป๊กเกอร์นะครับ Lady เนี่ยแหละน่าสนใจ จริงๆแล้วกีฬาโป๊กเกอร์มีผู้หญิงเล่นอยู่ประมาณ 6%นะครับ นับจากค่าเฉลี่ยผู้เล่นทั้งหมด โดยส่วนใหญ่บางครั้งผู้หญิงอาจจะรู้สึกเล่นยากถ้าเล่นกับผู้ชาย โดยในแต่ละทัวร์นาเมนต์เลยมีการจัด Lady Event เพื่อให้ผู้หญิงสามารถแข่งกับผู้หญิงด้วยกันเองได้ รู้สึกสบายใจในการเล่นโป๊กเกอร์ สร้างประสบการณ์ที่ดี และสร้างมิตรภาพนะครับ แต่ก็มีโปรปัจจุบันที่เป็นผู้หญิงหลายคนเล่นเป็นอาชีพ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับผู้หญิงที่เล่นโป๊กเกอร์ แล้วก็มาถึง hand นี้นะครับ ผมค่อนข้าง short แล้วนะ ผมเหลือแบบแสนนิดๆ big blind 16,000อ่ะ ก็ถือว่าแบบเหลือน้อยมากๆ เลือกที่จะ all in นะครับ เพราะไม่มี action อื่นแล้ว all in พร้อม time bank ไปด้วย ก็ทุกคนหมอบหมดนะครับ จนถึง big blind คือจริงๆ big blind ถ้ามีไพ่อะไรที่ค่อนข้างโอเคหน่อยเขาอาจจะต้อง call ผมเพราะว่าลงไปแล้วนิดนึงใช่ไหมเนี่ยผมยังมีไม่ถึง 10 big blind เลยหมายความว่าเขาจะ call กว้างขึ้นมากๆครับ ก็ถ้าสมมติมีซูดๆหรือมีอะไรเกี่ยวเนื่องหน่อยก็เอาละ และเขามี A9 นะครับ ซึ่งต้องเอาอยู่แล้วแหละ แล้วผมมีคู่6 flop เปิดมา A ปักนะครับ แทบ GG แล้วก็ไม่มี runner อะไรให้ผมเลย แล้วเขาบล็อกหัวใจด้วย ก็ GG ครับ เรามาต่อกันที่ปาร์ตี้ APT Taiwan 2023 ครับ ปกติแล้วแต่ละทัวร์จะมีปาร์ตี้สำหรับ poker player ในแต่ละปาร์ตี้ก็จะมีของกินฟรีและยังมีโชว์การแสดงด้วยครับ ซึ่งการแสดงเนี่ยบางครั้งก็จะแตกต่างออกไปแล้วแต่ประเทศไหนๆ หรือบางครั้งก็จะมีการแสดงของประเทศนั้นๆมาด้วยนะ อีกอย่างเราเจอใครที่เนี่ยคือคนที่ตกรอบและบางครั้งคนไม่ตกรอบเยอะครับทำให้งานปาร์ตี้ก็จะมีคนน้อยหน่อย รอบนี้คนไทยมาเยอะมากๆครับ ทั้งโปรและเซเลบริตี้ของคนไทยเลย ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการพูดคุย สังสรรค์ทานอาหาร หรือแลกเปลี่ยน connection กัน เพื่อนบางกลุ่มที่อยู่คนละประเทศกัน แข่งโป๊กเกอร์ไม่มีเวลาเจอกันเขาก็จะหาเวลาแบบปาร์ตี้เนี่ยแหละครับที่มาเจอกัน ถือว่าเป็นช่วงเวลา relax ได้ดีเลยทีเดียวครับ All in. โอ้ GG A King ครับ เจอคู่10 flip แพ้ตกแล้ว เรียบร้อย GG GG ครับ A King เจอคู่10เมื่อกี้ ตกเรียบร้อย ไปดีกว่า หรือแชมป์แล้ว แชมป์แล้วครับ นะครับ ใช่ แชมป์แล้ว แชมป์ได้ดีกว่า นี่นะครับพอนกฮูกเรา ตอนนี้เราก็มาถึง hand ที่ผมเจ็บช้ำพอสมควรนะครับ hand นี้ผมถือคู่ A พูดแล้วยังช้ำไม่หาย ก็ใกล้จะ in the money แล้วครับ อันนี้คู่ A เหลืออีกประมาณแบบ 10 คน in the money จริงๆก็มี ICM เข้ามานิดนึง แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับ เพราะว่าคู่ A เราเล่นสุดอยู่แล้ว ก็เริ่มต้นด้วยที่ cut off นะครับ cut off มีก็ต้องบอกว่าจริงๆเขามีชิปเยอะกว่าผมนะเขามีเกิน 30 ด้วย แต่จริงๆแล้วผมมีประมาณ 20 กว่านิดๆ ก็ เพราะฉะนั้นเวลา run solver ครับต้องนับที่ stack ผม โอเค เขาเปิดที่ ราคาปกตินะครับ ที่ cut off แล้วก็ button หมอบนะครับ มาถึงผมถือคู่ A จุดนี้นะครับ ถ้าเป็นคู่ A คู่ King ที่ไม่ค่อยกลัวอะไรทั้งสิ้น เราต้อง raise นะครับ แล้วก็จะมี raise ด้วย mix ด้วยแบบ A10 suit แล้วก็ไพ่ bluff อย่าง A9 off A8 off โอเค จุดนี้ผม raise ด้วยคู่ A นะครับ เราไม่ค่อยชอบ all in นะ จุดนี้เราจะ all in ด้วยไพ่ที่แบบ A king หรือว่าอะไรที่มันแบบ เป็นไพ่ flip อะเราจะ all in เพื่อ force เขา fold แต่ถ้าเป็นไพ่ที่เรานำเยอะมากๆอะเราไม่ต้องรีบเล่นนะครับ โอเค ผมก็เลย raise นะครับ เขาเลือกที่จะ call ใส่ผม flop เปิดมาเป็น Flop เปิดมาเป็น 7 แจ็คโพดำ7โพดำ3โพดำพอ flop อย่างนี้เสร็จปุ๊บผมเปิดหาโพดำในมือมี A โพดำครับเราไม่ต้องห่วง เรามี overpair flush nut flush draw ไพ่ใหญ่มากๆนะครับ จุดนี้เราไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วอ่ะต้องบอกว่าไม่ค่อยกลัวอะไรแล้ว เราจุดนี้ ผมเลยเลือกที่จะ C bet นะครับ หรือ continuation bet ก็คือการที่เราเป็นคน raise pre flop แล้วกลับมาใน flop เราต้อง bet อีกทีหนึ่งนะครับผมเลือกกลับมา bet นะครับไซส์ผม bet ประมาณ 1.2 ก็คือ bet เท่า GTO เลยอะ GTO bet 1.2 ผมเลือกที่จะ bet 1.2 ด้วยคู่ A นะครับ คือจริงๆ คู่ A เราสามารถ bet แบบ bet ใหญ่ก็ได้นะ หรือจะ bet เล็กก็ได้นะ แต่จริงๆตอนนั้นนะผมคิดว่า ในมุมผมก่อนแล้วกัน ผมคิดว่า เราอะ ไพ่แบบใหญ่มากๆแล้ว เราไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วอะเราอยากให้เขาตามมา เหมือนกับเรามี nut อะคือตอนนี้เราลอง nut เดียวอะ เราก็เลยไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับ เราก็เลย bet เล็ก แต่จริงๆ GTO ชอบให้ bet ใหญ่เยอะกว่านะครับ ตรงนี้ผมก็ถือว่าเล่นผิด แต่ว่าโอเคอะแต่ว่าคู่ A ก็จะมี bet เล็กบ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ โอเค ผม bet เล็ก ก็คือ 1 BB แล้วก็ cut off นะครับ เลือกที่จะ call ผมนะ มาดูกันบ้างว่าจุดนี้ cut off call ด้วยไพ่อะไรบ้าง cut off ส่วนมากจะ call ด้วยทุก pair อะไรที่มี pair แล้วเข้ามาเล่นน่ะคู่สี่ขึ้นไปอ่ะ call หมดเลย ไม่ว่าจะมี flush draw ไม่ flush draw เขา call หมด นะครับทุก pair แล้วก็จะมีพวกไพ่แบบ A high ที่มี A โพดำก็จะ call เช่นกัน A high ที่มี A โพดำและ A โพดำบางตัว raise ด้วยนะ แบบ A8 A8 off ที่ call เข้ามาเล่น raise A โพดำด้วย แต่ raise ไม่100%นะครับ raise แค่ประมาณ 27%แล้วก็จะมีพวกแบบ แจ็คที่เล่นต่อทุกแจ็คแบบแจ็ค8ที่เข้ามาแล้วเล่นต่อหมด ไม่มีโพดำก็เล่นต่อ แล้วก็ เล่นต่อเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าเขาเล่นต่อ 81%ของไพ่ที่เขาเข้ามา แต่เขาจะหมอบถามว่า hand นี้เขาจะหมอบอะไรบ้าง เขาจะหมอบพวกที่ไม่เกี่ยวครับ เช่น A2 ที่ call defense เข้ามา แต่ไม่เกี่ยว แล้วก็ A6 ไม่เกี่ยว A8 ที่ไม่เกี่ยว คือตัวเกี่ยวเล่นเล่นต่อหมด King ที่ไม่เกี่ยว King แบบ King 4 ที่ไม่เกี่ยว King 5 ที่ไม่เกี่ยวหมอบ ส่วนมากจะหมอบนะครับอุ้ยแต่จริงๆ ต่อให้หมอบ hand พวกนี้ก็ยังมีไพ่ที่เล่นต่อต้อง 81%โอเค สุดท้ายเขา call นะครับ เพราะว่าเรา bet แค่1 BB ไงจริงๆ ผมเปิดโอกาสให้เขาเอาไพ่ที่ไม่ค่อยดีมากมาเล่นกับเรา เพราะว่าจริงๆ เราไม่ค่อยกลัวอะไรไง โอเค turn เป็น4 diamond นะครับ ตรงนี้ผมว่าไม่เกี่ยว ตกตัวนี้มาก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไร ผมก็เลย bet ต่อนะครับ จุดนี้ แต่คู่ A นะครับ GTO ชอบให้ bet ใหญ่ต่อนะครับ โอเคแหละ คือด้วยความที่ผมค่อนข้างแบบเปิดโอกาสให้เขาเล่นด้วยไพ่ที่ไม่ค่อยดีมาก และยังอยากจะเปิดโอกาสให้เขาพยายามซื้อต่อ สมมติเขาถือคู่5อย่างเงี้ย ผมอยากให้เขาซื้อต่อ ถือคู่6อยากให้ซื้อต่อ ซื้อถือแบบอะไรเงี้ย อยากให้เขาซื้อพวกแบบ Gutshot ซื้อ straight ซื้อ flush draw เล็กๆ ซื้ออะไรอย่างเงี้ยพยายามจะให้เขาซื้อเพราะว่าเราอยากกินเต็มนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ bet นะครับ ประมาณ 25%หรือประมาณ 3.6 BB ถามว่า GTO ชอบ bet ราคานี้ไหมในภาพรวม GTO ชอบ bet ราคานี้นะครับ 30 31%หรือมีเช็คกระทั่งมีเช็คด้วย 57%นะครับ จุดที่จะ bet hand แบบนี้ได้ก็จะมีพวกแบบ King ที่ติด flush ไปแล้ว King 6 ที่เรา 3 bet เข้ามานะ มี A9 ที่ติด flush ไปแล้ว A10 ที่ติด flush ไปแล้ว bet ราคานี้ มี A King ที่ติด flush ไปแล้ว bet ราคานี้ หรือ bluff เราก็จะมี bet ราคานี้เหมือนกัน เป็น A King ที่ไม่มี flush นี้เลย เป็น A King หัวใจ A10 หัวใจอะไรก็มี bluff หรือเราจะ bet ราคานี้ด้วยไพ่ value คือไพ่พวกที่ติด flush ไปแล้ว ไพ่ bluff เราจะ bluff ด้วย King โพดำใบเดียวก็ bet ราคานี้เช่นกัน เช่นแบบ King 10 ที่เรา three bet preflop ใช่ไหม แต่เป็น King โพดำใบเดียว เรายังไม่ติดนะ แต่ว่าเรามีโอกาส draw second nut แล้วก็ bet ราคานี้ หรือว่ามี A โพดำใบเดียวแล้วก็ bet ราคานี้เหมือนกันนะครับ คือจะเห็นว่าตอนนี้ A โพดำคือ key เลยว่าจะ bet หรือจะเล่นต่อยังไงคือ A โพดำเพราะว่ามี equity ต่อที่จะเล่นที่เป็น nut นะครับ โอเค เราเลือกที่จะ bet เราดูกันว่าเขาจะ call ด้วยไพ่อะไรบ้าง คือเขาอะเหมือนเดิมครับ call ด้วยทุกคู่ที่เกิดมาบนโลกนี้ ตั้งแต่คู่ 4 จนถึงคู่แบบยาวเลยคู่ A เลยเขาก็ call เหมือนกัน โอเค แล้วเขาจะมา call ด้วยไพ่พวกแบบ weak เพราะว่าผมเปิดโอกาสให้เขาเล่นได้เยอะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูไพ่ที่เขา call เขาเอาแบบ A5 มา call อ่ะแบบ A5 ที่แบบเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไพ่ที่ไม่มี flush draw ก็ call นะ แบบ A high อย่างเงี้ย A7 อย่างเงี้ย ดู คือโอเคแหละ จริงๆ ผมอะด้วยการที่เรา bet size เนี้ย เราต้องการได้ไพ่แบบเนี้ยมา call เราอยู่แล้ว เนี่ยครับ เราก็ต้องการ value ให้ได้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้เขาก็ call เขาด้วยเรา bet ด้วยการที่เรา bet น้อยมากๆใช่ไหมครับเขา call เราถึงประมาณ 78%เลยด้วยซ้ำนะ โอเคเขาก็มา call นะครับ river ตกเป็น 6 ดอกจิกนะครับ ตัวนี้คือผมเองก็เล่น maximum value มานะครับ จุดนี้ก็คือทำให้ stack to pot ผม all in ง่าย ตรงกลางมี 20 กว่า ผมมี 15 เหลือข้างหลัง 16 เหลือข้างหลัง ผมก็แจมง่ายนะครับ ก็ stack to pot ไม่ถึง 1-1 อ่ะ ก็แจมง่าย ผมก็ all in ด้วยคู่ A นะครับ คือจริงๆ ผมไม่ all in จะเห็นว่าผม raise เหลือนิดเดียวนะ เหตุผลคือ จริงๆ มันเหมือนเรา all in แหละ แต่ภาพคือถ้าเราทำท่านี้ คือถ้าสมมุติเรา raise แบบ 98%ของชิปที่เรามีใช่ไหม แล้วอีกฝ่าย call แล้วเราแพ้ สมมุติว่าเราแพ้แล้วกัน สมมติเขาแค่ call นะ แล้วผมมี blocker nut ผมก็คิดว่าเขาแค่ call ไง ถ้าสมมติเขาแค่ call ปุ๊บ เราเหลือชิป หมายความว่าตาหน้า ถ้าวนวนมา เราอาจจะเข้าเอาไพ่อะไรไม่รู้แหละ เข้าไป flip ชนะ ชนะทั้งสองสามรอบ เรากลับมาเล่นได้ไง เพราะฉะนั้นจุดนี้ครับ พวกโปรเขาเลยเหลือชิปไว้นิดนึง เพราะว่าถ้าสมมติการที่เหลือไว้อะหมายความว่าเราไม่ตายไง เรามีโอกาสแบบ flip ชนะแบบ6ตาติดแล้วเราก็กลับมา ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากแต่มันเคยเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มีคนเหลือ1ชิปอะผมเคยเห็นนะเขา flip ชนะรัวๆจนกลับมาได้แชมป์อะเหลือไว้1ชิปอะต้องบอกว่าการที่เหลือ1ชิปมันมีค่ามหาศาลมากไง โอเค ผมก็เลยใช้ท่านั้นแหละ เหลือ1ชิปแล้ว all in กะว่าผม block nut ยังไงเขาก็ไม่ all in ใส่ผมหรอก ถูกไหม เพราะว่าจริงๆส่วนมากติดเขาว่า call ป่ะ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เรียกว่า all in เหลือชิปหนึ่ง ตาเขา เขา call ผมด้วยคู่6ครับ แต่จริงๆคู่6ก็ต้อง call แหละ เขา call ด้วยทุกเซตเลยที่มี call แล้วเขา call ด้วยแบบ A high บางครั้งด้วยนะ แล้วก็ call ด้วย king แล้ว call ด้วย flush flush นี่คือ call ปกตินะครับ แล้วก็ call ด้วยแบบแจ็คคือเขาก็ call ค่อนข้าง call กว้างพอสมควรนะ เพราะ call 60%แต่ด้วยการที่เราเปิดให้เขาเอาไพ่ที่ไม่ได้ดีมากเข้ามาเล่น หมายความว่าเขาจะมี call ด้วยไพ่ไม่ strong บ้างบางครั้ง call ด้วยแบบแจ็ค8ที่ไม่มี flush อย่างเงี้ย call ได้แบบแจ็ค9อย่างเงี้ยครับ คือเรากินเต็มกับบางไพ่เหมือนกัน แต่เราก็แค่ดวงไม่ดีนะครับ hand นี้เราจะคู่ 6 ที่คือแบบเขามีเอาชนะเรา 6-2 เอาอะแต่ก็ว่าไม่ได้นะครับ คือ hand เนี้ยจุดประสงค์ที่ผมอยากเล่นอย่างเงี้ยคือผมอยากกินเต็มไง เพราะว่าการเล่นทัวร์นาเมนต์บางครั้งเราไม่ได้ได้คู่ A บ่อยขนาดนั้น การเล่นที่เรากินเต็มครับ มันเลยเป็นการสำหรับผมนะ เป็นการเล่นที่maximum ที่สุดแล้วกัน คือจริงๆ เราย้อนความได้จำคลิปในไททันนะครับ ที่มีเจสันคูณอะเจสันคูณเขาเล่นคู่ A กับผม คือจำได้ไหมว่าจุดนั้นอะคือผม three bet เขาด้วย queen 10แล้วเขาเล่นคู่ A โดยการ min raise ผมอะ min แบบ min จริงๆอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นโปรเล่นคู่ A เขาจะไม่ค่อยกลัวอะไรครับ เขาก็จะเล่นคู่ A แบบ maximum ที่สุด ถามว่าเรามีโอกาสโดนแซงไหมต้องบอกว่ามีนะ แต่เราเป็นคนเลือกที่จะทำอย่างนั้นเพื่อให้เราได้กินเต็มแทนไง เพราะว่าคู่ A เราก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วป่ะนะครับ จุดนี้ก็อยากให้เอาไปปรับนะครับคู่ A บางคน คือต้องบอกว่าผมเล่นครั้งนี้แพ้จริง ๆ แต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งผมชนะนะ ก็เลยอยากให้ปรับให้คู่ A เพื่อนๆไม่ต้องรีบเล่นนะครับ บางครั้งก็แบบเล่น raise บ้างก็ได้ เพราะใน flop เราไม่ค่อยกลัวอะไรขนาดนั้นครับอันนี้ก็ประมาณนี้ครับ